หลังจากกินข้าวแล้วฉันก็สิอยู่กับลูกได้บัดนี้อยู่กับดินแดนค่ะอยู่กับพี่มิวมิวกันสามคนแม่นบ่ส่วนคุณพ่อก็เตรียมโตค่ะเตรียมโตจัดแต่งแบ่งบ่ายเพราะว่าวันนี้ก็มีคนในบ้านนั่นล่ะตั้งแต่อ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำมาอยู่บ้านแม่นบ่เขาเจ้าก็บอกกันปากต่อปากบอกแบบว่าบอกกันต่อได้ในหมู่บ้านสอง สาม สี่ ห้า หกหมู่บ้านน่ะนะเพราะว่าหยังตีที่จริงฉันบ่ค่อยได้โพสต์ลงเพจได้บ่ค่อยได้โปรโมทว่าอุ้ยรับซ่อมไฟรับซ่อมนั่นซ่อมนี่จังสั่นจังสี่บ่ค่อยได้โพสต์เลยเพราะว่าหยังตีคันนางได้ไปเฮ็ดจังจังโพสต์ลงจังสี่นะแล้วเขาเจ้าก็บอกต่อๆกันว่าบ่แม่นมันกลับมาอยู่บ้านแล้วมันเป็นช่างไฟเด้ว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยมาเอิ้นใส่ค่ะแล้วใดๆคืออ้ายก้อนแก้วก้อนคำบ่เอาแพงพอไม่ได้เอาราคาเหมือนช่างทั่วไปค่ะเอาราคาแบบว่าบ้านๆเลยหาลังคนเว้าถือข้ออ้ายก้อนแก้วก้อนคำเฮ็ดให้ฟรีค่ะ <laughs> ฮือๆบอกแล้วคือเฮามาเฮ็ดเอาคอนเทนต์เฮาบ่ได้เฮ็ดเอาเงินก็คืออย่างเช่นเดินไฟบ้านคือกันบางหม่องบางอันบางร้านแม่นบ่ค่ะเจ้าก็สิเอาจุดละห้าร้อยหรือสี่ร้อย หกร้อยจังซี่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเอาแค่สองร้อยค่ะบ่เอาแพงคันผู้ใดเว้าถือข้อแม่นบ่บ่เอาเงินจากบาทเลยค่ะเลี้ยงแตะเบียร์ผมสองกระป๋องแล้วก็ต้มไก่เลี้ยงผมแค่นี้เลย <laughs> ฮือๆบอกแล้วคนเฮามันใจใจอยู่แล้วอันนี้ก็สิมาเฮ็ดให้เฮียนเอื้อยเพิ่นอยู่บ่ไกลจากบ้านเจ้าของดอกเอื้อยเพิ่นก็ติดต่อมานั่นล่ะโทรมาหาอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเองเลยเด้ว่ามาเฮ็ดไฟให้เอื้อยแน่อันนี้ก็จะเดินไฟบ้านทั้งหลังเลยเดินทั้งเบิดเลยได้หญิงบอกเลยว่าคันใส่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนี่นางเฮ็ดเนียบแห้งแบบว่านางเป็นคนใจเย็นนางเป็นคนละเอียดน่ะพวกเธอก็น่าสิรู้เพราะว่าหยังตีฉันจมเรื่องนี้ดูตลอดว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางเป็นคนละเอียดแต่ว่าฉันน่ะเป็นคนแบบว่าเฮ็ดอิหยังไวๆลวกๆแต่ว่าบ่มีคุณภาพ <laughs> ประมาณนั้นซำพ่ออยู่นำกันแล้วมื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็เอาลูกมือไปนำเด้ก็สิอ้ายที่เฮ็ดงานอยู่เทศบาลน่ะล่ะเอานางไปนำเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดน่ะนะก็สิจ้างเพิ่นเป็นรายวันก็ว่าไปเพิ่นก็ดีใจว่าสั่นหญิงบอกเลยอ้ายก้อนแก้วก้อนคำวางใดหูบ่ถ้ามาอยู่บ้านนอกเฮาน่ะบอกเลยว่าถ้ารับงานไฟฟ้าหรือว่ารับงานแผงวงจรใหญ่ๆน่ะนะหาลูกมือบ่ยากค่ะลูกมือเพราะว่าคนอยู่บ้านเฮาแถวนี้น่ะนะบางคนน่ะมีแบบว่ามีความสามารถบอกหลายเลยเด้เลือกเอาได้เลยว่าสิพาผู้ใดไปได้จังซี่นะบ่ต้องไปโพสต์บ่ต้องไปเสาะแสวงหายากคนบ้านเฮาที่เขาเจ้าอยากไปเฮ็ดนำก็บอกหลายแต่ว่าณตอนนี้ก็คือเฮาก็รับแน่บ่รับแน่เพราะว่าหลักๆก็คือต้องไปเฮ็ดงานออนไลน์ซอยฉันแหม
ได้
<laughs> ถามว่างานไฟฟ้าน่ะนะก็โดนๆรับเทียค่ะเพราะว่ายังตีเพื่อบ่ให้ลืมวิชาแต่ว่าเราจะไม่ได้ยึดเป็นอาชีพหลักเพราะว่าอาชีพหลักของเราก็คือมาทำงานบนโลกดิจิตอลมาทำงานบนโลกออนไลน์ถ้ามือใดบ่มีอินเทอร์เน็ตถ้ามือใดบ่มีไฟฟ้าบ่มีโทรศัพท์มือนั่นล่ะอาชีพนี้จังสิบ่เกิดขึ้นกับฉันค่ะ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เฮียนงานนี่ค่ะคุณนายชมพู่นุชก็สิทำการครัวเขาครัวค่ะแม่ครัวตัวหลักของเฮาได้นี่แม่ครัวยืนหนึ่งบอกเลยว่าแม่ยาฉันน่ะเราเป็นคนปรับแปบและนี่สองเอี้ยน้องเล่นกันหยอกกันอีกแล้วให้อีกแล้วโอ้แต่ละมือหญิงชีวิตฉันม่วนม่วนแล้วมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงที่ม่วนค่ะระหว่างไลฟ์สดอยู่แม่นบ่ก็อยู่นำลูกแม่นบ่แค่สองสามคนบาทที่นี่แม่นบ่มีลูกค้ามาเอิ้นอยู่หน้าห้องบ่แม่นเว้าไม่หน้าเฮียนค่ะเขาเจ้ามาเอาน้ำตบไปเลยค่ะห้าขวดเพราะว่าเขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าสิเอาไปเดนมาร์กแหมเอาไปให้เพื่อนเขาเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่ไว้ใจน้ำตบของเฮาน้ำตบของเฮาสี่ร้อยกว่าบาทปาดขวดบักใหญ่เนาะผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยและมารับอยู่บ้านก็ได้เด้อค่ะและนี่ค่ะอันนี้ก็สั่งซื้อมาเองอีกแล้วค่ะสาบานได้เลยว่าจกเงินตัวเองใช้ทุกบาททุกสตางค์ในการซื้อค่ะเพราะว่ายังตีเห็นเขาเจ้ารีวิวแล้วมันเป็นตาดีเฮาก็เลยเอามาลองเบิ่งก็คือไม้ม็อบค่ะไม้ม็อบอันนี้เขาก็จะแถมมีผ้าเปียกสองแมนบอผ้าแห้งหนึ่งค่ะก็สิม็อบพื้นแบบนี้หญิงอยากสิบอกว่ามันดีบอกคักน้องมิวเห็นน้องมิวยังอยากม็อบเลยเพราะว่ายังตีน้ำหนักมันเบาที่สั่งไม้ม็อบอันนี้มากก็เพราะว่าแม่มีแผนค่ะเพราะว่ายังตีไม้ม็อบที่ม็อบอยู่ซุมื้อนั่นน่ะไม้ถูเฮียนมันหนักแม่นบ่น้องมิวนางก็บ่อยากถูแต่เห็นไม้ม็อบอันนี้นางวางได้หูบ่แม่ถ้าแม่จะถูแม่ไม่ต้องถูเลยนะหนูจะถูเองว่าซั่นว่าล่าสุดถูบ่พอสิบนาทีค่ะแล่นไปเล่นโทรศัพท์คือเก่า ก็เป็นแม่ม็อบคือเก่าเอาจริงๆหญิงผู้ใดที่ขี้คร้านกวาดเฮียนเด้อใส่ไม้ม็อบอันนี้อันเดียวจบค่ะทั้งกวาดและถูในไม้เดียวกันเลยนี่เห็นบ่เวลาใส่มันดำแล้วแม่นบ่เฮาก็กลับด้านค่ะกลับด้านมาใส่อีกอันนึงจังซี่นะอู้บอกเลยว่ามันเลิศบักคักสำหรับคนขี้ถี่จังฉันผู้ใดสนใจก็ไปตำที่ตะกร้าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อและนี่ค่ะคุณนายชมพูนุชวันนี้ก็กลับมาประมาณเที่ยงบ่อยู่บ้านสามมื้อสี่มื้อไปซอยงานแม่นบ่หลานชายเพิ่นตื่นขึ้นมาบ่เห็นยาจักมื้อและนี่มานั่งให้ยาโอ้ยปกติมันเป็นคนบ่นั่งแบบว่าอยู่ซื่อๆจังซี่ได้หญิงแต่นี่มานั่งให้ยาเป่าลมใส่หูเพิ่นก็ฟินบักคัก <laughs> เนี่ยบอกน้อยๆนี่มันอยู่เป็นได้หญิงมันอยู่เป็นเป็นมันอ่อนยาคือหยังนี่เด้อหลังจากนั้นคุณพ่อก็กลับมาจากเฮ็ดไฟแม่นบ่ลูกสาวก็ป่วนได้บัดนี้แม่หนูอยากไปตลาดนัดว่าซั่นว่าฉันก็เลยได้บอกน้องมิวนะว่าโอเคโอเคให้คุณพ่อกลับมาก่อนเดี๋ยวแม่สิพาไปพอตาเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นกลับมาเพิ่นก็เย่เย่พ่อกลับมาแล้วว่าซั่นว่าก็ป่วนกันไปตลาดนัดได้ตัวบัดนี้และนี่ดินแดนนั่นน่ะขึ้นซาเล้งบัดใดมันบ่นั่งได้หญิงมันยืนเอาเด้มันยืนเอาหน้าท่อลมแล้วมันก็ฮ้องไปขับทางหญิงเอ้ยไทบ้านเหลียวเบิ่งว่าซั่นแล้วพอตาพวกฉันมาฮอดตลาดนัดแม่นบ่เอื้อยกับแม่ก็ย่างไปอีกทางนึงเพิ่นกับพ่อก็ย่างไปอีกทางนึงหันมาทางนี้บ่เห็นแม่บัดนี้ไห้บัดนี้หญิงฉันอยู่หัวตลาดพ่อกับลูกอยู่ท้ายตลาดฉันได้ยินเสียงไห้นี่ฉันฮู้เลยว่าเสียงลูกฉัน <laughs> มันไห้ดังแฮงแล้วบัดนี้พ่อตาไห้บัดนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำอุ้มไปพ้อเพื่อนเพิ่นแม่นบ่เพื่อนผู้หญิงที่อยู่บ้านโนนสมบูรณ์ไปเห็นเพื่อนเพิ่นเพิ่นคิดว่าแม่เพิ่นซบบัดนี้ไปซบหมู่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำแล้วก็ไห้เพิ่นคิดว่าแม่เอาบอกอันนี้แม่ไห้จนหน้ามืดตามัว <laughs> ไปตลาดนัดมามื้อนี้ก็บ่ได้ได้แนวกินผู้ใหญ่ได้หญิงไปได้ของน้องมิวค่ะเฟรนช์ฟรายแล้วก็ขนมวัฟเฟิลวัฟเฟิลอีหยังบุฉันเอิ้นบ่ถือ <laughs> แล้วก็ได้ใส่กงใส่กอกมีแต่ของเพิ่นทั้งนั้นเลย
ส่วนผู้ใหญ่ว่าติก็กลับมากินแนวกินเฮียนงานคือเก่าก็เฮ็ดจังได๋ได้เนาะเฮ็ดมาสามคาบพู้นเนาะ <laughs>